อันเนี้ยมันมือสมัครเล่น ของอย่างเงี้ยมันเป็นศาสตร์ชั้นสูง เวลาลงพื้นที่เนี่ยเราต้องดูจุดอับสายตา อย่างหน้ารถเสาไฟฟ้า ตู้ไปรษณีย์ ตามกฎการเคลื่อนที่ของนิวตัน รถวิ่งอยู่จุด A แล้วก็มาจุด B เราก็หลบอยู่จุด C ต้องทิ้งระยะไว้สักหน่อยนึง แล้วค่อยหกล้มลงไป และต้องรู้ว่ากระโดดยังไงให้สมจริงที่สุด
จังหวะนี้เราขายกล้องหน้ารถเลยไหมครับ
ใจเย็นๆ ดูไปก่อน hard sell มากไป เดี๋ยวไม่ไวรัล
Prop อะมันก็สำคัญ เวลาล้มข้าวของกระจายนะ มันจะได้ดูดี realistic มันต้อง craft เคยได้ยินไหม God is in detail
อันดับแรกพวกคุณต้องมี passion คุณต้องซ้อมแล้วก็ซ้อมทุกวัน ห้ามพัก
You fast, you strong, you beautiful, yeah, come on. Fast.
และในขณะที่ปฏิบัติงานทีมเวิร์กเป็นสิ่งที่สำคัญ เราต้อง study target ของเรา กล่องจดหมายล้นหรือเปล่าหญ้ารกหรือเปล่า ถ้าใช่ก็แสดงว่าไม่มีคนอยู่บ้าน ต้องช่างสังเกตรู้ว่าไปทำงานเวลาไหนกลับบ้านเมื่อไหร่ ทีมต้อง brainstorm กัน ใครดูต้นทาง ใครช่วยขน แล้วก็ต้องเตรียมกันด้วยเผื่อโดนจับเราจะได้พูดให้ตรงกัน
ผมถามว่านาฬิกากับแหวนมาจากไหน
นาฬิกาของเพื่อน แหวนของแม่
หลายคนคิดว่ารั้วยิ่งสูงยิ่งดี ใช่ ดี เพราะว่าซ่อนตัวง่าย ข้างๆบ้านก็มองไม่เห็นด้วย ขึ้นตอนกลางวันจะดี
เพราะว่าไม่มีคนอยู่บ้าน
แล้วถ้าเราจะขายกล้องวงจรปิดฟูจิ
อย่าเพิ่งพูดชื่อ Product ไว้พูดทีหลัง
ผมเสือดำ เป็นฟรีแลนซ์รับเป็น job ๆไป ขั้นแรกผมก็รับบีฟแล้วก็เคลียร์โจทย์ก่อนว่า target เป็นใคร insight เป็นยังไง ลูกค้ามี budget เท่าไหร่ ส่วนใหญ่ผมทำแต่account แพงๆ อย่างนักธุรกิจ หรือผู้มีอิทธิพล เฮ้ย อยากตายเหรอ อันนี้เป็น portfolio ของผม <laughs> จากนั้นผมก็ไป scout location ก็ต้องทำให้กลมกลืนที่สุด เวลาลงมือต้องทำให้เงียบที่สุด ต้องไม่มีใครเห็น
และต้องทำให้ดีที่สุด จะได้เรียกเงินเขาแพงๆ
ต้อง break record ตัวเองให้ได้ทุกครั้ง พร้อมไหม
พร้อม
จังหวะนี้แหละ เอาเลย โอ้ยโอ้ย มาดูหน่อยมาช่วยฉันหน่อยรถชน โอ้ยพ่อจ๋าแม่จ๋ามาดูอีนางนี่หน่อยดิหน้าทางก็ดีดีรถก็ดี โอ้ยมันขับรถชนฉัน
จังหวะนี้แหละ ขายเลย
ป้ารถหนูมีกล้องฟูจิเทลภาพคมชัดระดับ Full HD จะดูป่ะ จะไปไหนก็ไปไปอย่ามาหากินแถวนี้
กล้องวงจรปิดฟูจิเทล